ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรายังอยู่กับปาลินที่กิกกับปาร์คสวนสนุกสุดมหึมาครับ มาครับทุกคนจะพาไปเล่นสไลเดอร์บนภูเขาไฟกันครับ ดูเหมือนว่าพ่อปอขึ้นไปแล้วจะกลัวความสูงนะทุกคน อ่าจงจานจังเลย ดูให้น้อง เขาลงไปก่อนนะ ลงฟิว ดูพ่อปอยังทำใจไม่ได้เลยทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะครับ ก็มันน่ากลัวจริงๆนี่นะ ลงได้แล้วทุกคน ภาพช้ากันอีกรอบครับ ดูหลับตาลงมาเลยทุกคน ก็มันเสียวนี่นาติดใจเลยอยากขึ้นอีกรอบเลย ดูอาการครับกลัวจนน้ำตาไหลเลยครับ แต่มันก็สนุกมากเลยนะทุกคนลองขึ้นกันดูนะครับ ต่อครับพ่อปอจะพาไปขึ้นสไลเดอร์งูยักษ์ ทางขึ้นก็จะแคบนิดนึงนะครับสำหรับผู้ใหญ่แต่เด็กๆก็คือไม่อันตรายเลยครับ มี โฟมห่อหุ้มตลอดเลยมาถึงทางเข้าแล้วก็จะมีสิ่งกีดขวางนิดนึงนะครับ ไปครับไปลงสไลเดอร์งูยักษ์กัน สีม่วง ลงแล้วครับทุกคน อันนี้มันก็จะช้ากว่าสไลเดอร์ที่ภูเขาไฟนะครับทุกคน แต่ก็สนุกมากเลยครับ ชักจะติดใจแล้วสิทีเนี้ย
โอ้ตัวนั้นมีอะไรนะโอ้เป็นมังกรตัวใหญ่เลย โอ้ โอ้
ที่นี่ก็จะมีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยนะครับ สไลเดอร์ยักษ์สีส้ม โอ้น่าเล่นมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ยักษ์สีฟ้า โอ้น่าสนุกมากเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ งูยักษ์ที่พ่อปอขึ้นไปนะครับ สีม่วงครับทุกคน นี่ก็จะส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อบอลแล้วก็จะมีสไลเดอร์งูยักษ์อีกตัวเป็นสีส้มครับ เด็กๆก็มาเล่นตรงนี้กันเยอะมากเลยนะครับทุกคน
ขี่เรือปรินขี่เรือ มันคือ อ่าที่นอนเหรอ ที่นอนสองอัน บอกก็นึกว่าเป็นเรือ
มาถึงวงล้อมหาสนุกครับทุกคน
นอนดีๆนะพ่อจะหมุนแล้วนะ
ปาลินชอบมากเลยครับ อันนี้สนุกจริงๆเลยนะ กลิ้งกลิ้งหมุนให้ปาลินนอนข้างในแล้วก็กลิ้งอย่างเดียวเลยครับ
นอนดีๆนะ
ปาลินหัวเราะชอบใจใหญ่เลย
<laughs> เออ นั่งแบบนั้นสิ เอาเออ ว้าว อึ๊บ โอ้ ขึ้นขึ้น โอ้ปรินจะขึ้นยานอวกาศแล้วนะทุกคน เลื่อนให้มันถึงจุดเลยครับ โอ้ไข่อยู่กับไก่เหรอ นี่นี่มามาดูกันว่า อันนี้ข้าอันนี้อะไรลูก บึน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  จะไปไหนจะไปไหน อันนี้ขับรถจะไปไหนครับ นี่จะขับรถจะไปไหนเอ่ย
ปาลินก็ใกล้หมดเวลาที่จะเล่นที่นี่แล้วนะครับทุกคนก็จะขับรถกลับบ้านกันไปเลยครับ บริเวณข้างในรถนะครับก็จะมี รูปภาพนะครับที่สามารถหมุนได้ครับไม่ว่าจะเป็นรูปการ์ตูนเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะครับ ข้างๆก็จะเป็นรูป อะไรเอ่ยปาลิน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องปาลินปาลิงน้อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับปาลินก็ได้เวลาที่จะกลับบ้านแล้วครับทุกคน เล่นจนหมดแรงแล้วแต่ก็ยังไม่หมดเวลาของปาลินนะครับแต่เป็นน้องปาลินเหนื่อยแล้วก็เลยจะกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปาลินปาลิงน้อยด้วยนะครับ